สวัสดีครับ สำหรับ SBITO Brief ประจำวันที่ เก้า เดือนกันยายน ก็มีประเด็นเรื่องแรกที่จะมาอัปเดตเนี่ย ก็คือดร.ภากร ปีตธวัชชัยครับ เขาเป็นกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ ได้มีการเปิดเผยเมื่อวานนะฮะว่าอาจจะยกเลิกการคุม short sell นะครับ รวมถึงการคุมเพดาน ceiling กับ floor ของราคาหุ้นนะครับ ที่ปัจจุบันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อาจจะมีการกลับไปใช้ของเดิมที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ แต่ว่านี่ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับ ว่าเขาจะยกเลิกมาตรการดังกล่าวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาได้มีการส่งสัญญาณว่าช่วงนี้เนี่ยดูความผันผวนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะลดความร้อนแรงลงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้หากทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยยกเลิกนะครับมาตรการดังกล่าวจริงสิ้นเดือนนี้เนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็น sentiment เชิงลบต่อ SET Index นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นักลงทุนก็จะเห็นได้ว่ามีปัจจัยเข้ามากดดันตลาดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองที่ยังไม่สงบรัฐบาลที่ยังไม่มีความเสถียรนะครับ รวมถึงเศรษฐกิจที่ดูจะฟื้นตัวช้ากว่าภูมิภาค นี่ยังไม่รวมเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า รอบที่สองอีกว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เราก็เลยมองว่าถ้ามีการยกเลิกสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้แรง short sell เนี่ยอาจจะมากขึ้นได้ในเดือนถัดๆไปนะครับ จากเดิมตอนนี้เขาคุม short sell ก็คือคนที่จะ short sell เนี่ยถ้า short ที่ระดับราคาหนึ่งไปแล้วเนี่ยพอราคาลงต่ำกว่าราคาที่เรา short เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ short ซ้ำได้นะครับ เราต้องรอให้ราคาเนี่ยเหนือขึ้นเกินราคาที่เรา short ครั้งแรกถึงจะ short ได้นะครับไอ้นี่มันออกกฎมาเพื่อลดแรงขายลงนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีกฎนี้แล้วก็ต้องคิดว่าก็คงมีแรงกดดันนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็จะพูดถึงปัจจัยต่างประเทศ เมื่อวานตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยดัชนีดาวโจนส์ลงค่อนข้างหนักนะครับ หกร้อยสามสิบสองจุด สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จุดครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าจะลดระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างทางสหรัฐกับจีนลงนะครับ คือเอาง่ายๆก็คือ trade war เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งทั้ง trade war ทั้ง tech war นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่มากดดันก็จะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบ WTI ที่ลดลงค่อนข้างแรงเลยนะครับ ลดลงประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ สามสิบหกจุดหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเมื่อวานนะครับ วันนี้ตอนช่วงเช้าผมดูก็น่าจะยังคงลดลงอยู่นะครับ สาเหตุที่ลดลงเนี่ยเพราะว่านักลงทุนช่วงนี้ก็มีความกังวลกับกลับมากังวลอีกครั้งหลังจากช่วงนี้ก็ผ่านพ้นซัมเมอร์ของทางสหรัฐละ นะครับช่วงที่พีคของการใช้น้ำมันเนี่ยก็ผ่านพ้นไปแล้วรวมถึงการระบาดโควิดเนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะบรรเทาลง นะครับก็ นอกจากนี้เนี่ยยังมี ข่าวมา อีกว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็วางแผนที่จะปรับลดราคาน้ำมันดิบในช่วงเดือนตุลาคม นะครับ ข่าวต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ มีแนวโน้มว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีแนวโน้มทั้งความต้องการใช้น้ำมันดิบในอนาคตที่จะลดลงหนักนะครับแล้วก็มีมาตรการที่ออกมาลดราคาน้ำมันดิบน้ำมันดิบอีกก็เลยทำให้เป็นแรงกดดันราคาน้ำมันดิบเมื่อวานนะครับ วันนี้เราคาดว่า SET Index น่าจะได้รับแรงกดดันจากกลุ่มน้ำมัน ครับจากเรื่องประเด็นดังกล่าวข้างต้น ซึ่งก็จะส่งผลให้ SET Index เนี่ยช่วงนี้ผมคิดว่าคงอยู่ในช่วงพักตัวนะครับแล้วเราก็มองกรอบที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด แนะนำให้ทำ Money Management ทยอยซื้อหุ้นที่แนวโน้มกำไรครึ่งปีหลังเนี่ยเติบโตครึ่งปีแรกนะครับ Morning Brief วันนี้เลือกมาสามตัวก็คือตัวที่ได้ประโยชน์จากการที่ราคาน้ำมันน้ำมันดิบลงเนี่ยก็มีตัว EPG กับตัว TASCO นะครับส่วนตัว เอส เอฟ ที่เลือกมาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาเป็น เอ่อ เป็น ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นลักษณะ retail นะครับซึ่งถ้าไปดูแนวโน้มกำไรเนี่ยต้องบอกว่า ยังคง ทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเหมาะสม Dividend Yield เนี่ยค่อนข้างดีก็เลยเลือกมาใน Morning Brief แต่เรายังไม่ได้ coverage ทั้งสามตัวนะครับ Top Pick วันนี้ก็เลือกตัว คอม เซเว่น มานะครับมาอัปเดตกำไรสุทธิไตรมาสที่สอง เขาเนี่ย กำไรสุทธิไตรมาสที่สองเขาลดลงประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทหลักๆเนี่ยได้รับแรงกดดันจากอัตรากำไรขั้นต้นที่ลดลงมาอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในงวดเดียวกันของปีก่อน นะครับเนื่องจากว่าการเติบโตของเขาในช่วงไตรมาสสองเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่ยังพยุงให้กำไรเขาไม่ลดลงหนักเนี่ยมาจากการขายออนไลน์นะครับ ซึ่งการขายออนไลน์เนี่ยมันมีต้นทุนในการจัดส่งโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเพื่อระบายสินค้าก่อนที่จะล้าสมัยเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับ ส่วนรายได้ธุรกิจค้าปลีก บี ทู ซี ของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับลดลงค่อนข้างเยอะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้รายได้ธุรกิจค้าปลีก บี ทู ซี เขาเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนรายได้หลักนะประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้ช่องทางอื่นๆที่รวมถึงช่องทางผ่านขายผ่านออนไลน์ด้วยเนี่ย ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเติบโต หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year มันเลยทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะรายได้อ่ะมันดูจะทรงตัวนะครับรายได้รวมเนี่ยทรงตัวแต่ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะจาก ที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่าต้องจัดโปรโมชั่นต้องมีการระบายสินค้าค่อนข้างเร็วก็เลยทำให้กำไรเนี่ยลดลงเล็กน้อยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีหลังเนี่ยเราเชื่อว่ายอดขายผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับจะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักต่อเนื่องจากช่วงครึ่งปีแรกรวมถึงยอดค้าปลีก บี ทู ซี เนี่ยในช่วงไตรมาสสองที่มีการปิดสาขาไปบางส่วนที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะกลับมาเปิดแล้วก็จะทำให้ยอดขายกลับมาเติบโตตามเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวไปด้วยนะครับตัวนี้ก็เลยถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในแง่ sentiment นะแต่ในแง่ของราคาเนี่ยนักลงทุนต้องดูนะครับอันนี้เป็นเป็นลักษณะ sentiment ที่ดีนะครับตัวนี้เรายังไม่ได้ coverage ก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีเป้าราคาชัดเจนในแง่ value เอ่อ fundamental นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ